ตั้งแต่เป็นย่าเป็นลูกสะใภ้กันมานี่ 6 ปีก็จะเข้า 7 ปีแล้ว บ่เคยแสดงอาการสีหน้าอิหยังที่บ่พอใจให้ย่าเห็นจักเทื่อ บ่เคยเถียงความลาวเลยแหละ เอาลาวน่ะมาเป็นที่หนึ่ง มาเป็นที่ตั้งก่อนเสมอเลย บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยัง บ่ว่าสิไปทางใด บ่ว่าสิอยู่สิกินอิหยังก็อย่า ตามใจลาวเบิดข้อยนะ ลาวสิผิด ลาวสิถูก ลาวสิอิหยังก็อย่า อดเอาเก็บไว้ในใจ เฮาคิดว่าเฮาเป็นผู้น้อย เฮาคิดว่าเฮาก็เป็นลูกใภ้หั้นนะ เฮาก็เคารพเพิ่นทุกคน ข้อยก็ได้ ไปไสก็อย่า ย่างนำก้นลาวต้อยๆ ลาวพาไปไสข้อยก็ไปตามลาว บ่เคยแบบว่า บ่เคยแบบจ่มเลยเด้ ข้อยก็ได้ มื้อนี้ก็พาลาวมาตัวเมือง Stuttgart เนาะ ก็มาเป็นหมู่ลาวหั้นล่ะ บางเทื่อเนาะ ลาวก็หลงๆ ลืมๆ ลาวก็ผู้เฒ่าอายุ 90 กว่าปีแล้วทุกคน เฮ็ดธุระเสร็จแล้ว บัดนี้ก็สิพากันไปฮ้านเนื้อ ฮ้านนี้เนื้อ ข้อยก็ถามลาวอยู่เด้ ย่ามันไปทางใด ลาวว่ามาแถวนี้ล่ะ ลาวว่านะ ลาวบ่จื่อชื่อฮ้านทุกคนเอ้ย ก่อนสิมาฮอดฮ้านเนื้อฮ้านนี้นะ ถามทางมาประมาณสามเทื่อหรือว่าสี่เทื่อ ย่างเลาะวกไปวนมาอยู่ล่ะ เกือบเป็นชั่วโมงทุกคน ตอนแรกข้อยก็ถามลาวอยู่เด้ว่า ย่า ฮ้านนี้นะ ข้อยเคยมากับเจ้าบ่ ถ้าแม่นฮ้านนี้นะ ข้อยสิเบิ่งในอินเทอร์เน็ต แล้วเฮาก็ย่างตรงมาเลย เฮาบ่ต้องย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่หั้น ลาวว่าบ่ มึงบ่เคยมาดอก กูมาคนเดียว อ้าว ข้อยก็บ่เถียงลาวทุกคน จนว่าแบบ โอ้ย มาฮอดฮ้านแล้ว ข้อยก็เลยเอะใจว่าฮ้านนี้นะ ข้อยมากับลาวตั้งแต่ปีกายนี่ทุกคน ก็เลยว่า เออ เอา ตามใจลาวซะ ข้อยก็ได้ ก็บ่จ่มดอก ข้อยก็ได้ ก็บ่เว้าอีกเลย จักว่าลาวเป็นอิหยังกับฮ้านนี่นะ ลาวอินแฮงหลายทุกคน สิใกล้หรือสิไกลอิหยังก็อย่า คันลาวมักนะ ลาวก็มาเด้แม่ย่าข้อยนะ ฮ้านนี้ดีหลาย ดีเบิดคู่อย่างเลย ลาวว่านะ เอา โอเค แม่ย่านะ มาซื้อแล้วข้อยก็ว่า ย่า เจ้าอยากได้อิหยัง เจ้าซื้อเอาหลายๆ โลด จั่งใดก็ได้มาแล้ว ก็ซื้อเอาอันอ้อเยาะไอ้แยะ ซื้อน้อยๆ หั้นนะ โอ้ย ข้อยก็เลยว่า เอ้า ตามใจลาวซะ ข้อยก็ได้ ข้อยก็สิจ่ายเด้นี่ อันนี้ก็บ่จ่าย ลาวก็บ่ให้ข้อยจ่ายแล้ว ลาวก็จ่ายเอง ซื้อแล้วก็ห่อ แล้วก็แบ่งกัน ข้อยว่าข้อยสิหิ้วผู้เดียวบ่ ก็แบ่งกันหิ้วสามอย่างทุกคน โอ้ย ลาวว่ามันหนัก มึงบ่ต้องหิ้วดอก ว่าซั่น โอ้ ข้อยก็เมื่อยนำย่าข้อยเด้ทุกคน บางเทื่อมัน ข้อยก็หงุดหงิดอยู่เด้ ไปนำลาวบางเทื่อก็ได้ แต่ว่าเฮาก็อดเอาเนาะ นั่นล่ะ ขากลับข้อยก็เลยพาลาวนั่งรถไฟมาบ้าน ก็แป๊บเดียว เห็นบ่ คันลาวฮู้ทางแล้วก็ได้ มาฮอดบ้านนี่ข้อยก็มาก่อนดอก ส่วนลาวก็ไปย่างไปเลาะไปซื้อหมากไม้ ไปซื้ออันมันฝรั่ง มื้อนี้ลาวก็สิเฮ็ดสลัดมันฝรั่งสู่ลูกชายลาวกิน ลาวว่าลูกชายลาวมักกินอันนี้ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดให้อันผัวกินจักเทื่อ ข้อยก็ได้ อันมันฝรั่งสลัดนี่ก็ได้ เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันก็เฮ็ดบ่ยากดอก แต่ว่าข้อยก็ต้องได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดก่อนหั้นนะ มื้อนี้ข้อยก็เบิ่งไป เอ้า มื้อหน้าเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดสู่ผัวกินดอกนะ เฮ็ดมาก็ประมาณนี้ล่ะทุกคนเอ้ย ปล่อยให้ลาวเฮ็ดเข้าครัวอิหยังเองดอก ข้อยก็ถ่ายคลิปแหน่ ก็บางเทื่อก็บ่ถ่ายคลิปแหน่ ตามขั้นตอนอิหยังก็อย่า มันบ่ได้ตรงเป๊ะๆ ดอก ก็บ่เป็นอิหยังซี้นะ เอามาคร่าวๆ ให้กันเบิ่งเนาะทุกคน เฮ็ดมันฝรั่งสลัดแล้วก็ยังบ่แล้ว เฮ็ดสลัดผัก เฮ็ดสลัดบักเล่นไปอีก นี่แหละปลาที่ซื้อมามื้อนี้ก็ได้ ลาวก็มาอบ ลาวก็จัดโต๊ะจัดตั่งเฮ็ดอิหยังเบิดเลยเด้นี่ บ่ได้ไปยุ่งอิหยังลาวเลยเด้ ปล่อยให้ลาวเฮ็ดเองเลย ตามปกติเนาะ ลาวมาหาข้อย ลาวมายามข้อยหั้นนะ ลาวเป็นแขกเด้ ข้อยต้องเฮ็ดสู่ลาวกินเด้ แต่ว่าอันนี้นะ บ่ ลาวเฮ็ดสู่เฮากินเบิดแล้วลาวก็จ่ายอีกเด้นะ เฮาก็เป็นผู้แบบว่านั่งท่ากินอย่างเดียวเลยทุกคน กินแล้วนะลาวก็ไปเมี้ยน ลาวก็ไปล้าง เฮาก็อยากเฮ็ดซอย ลาวก็ว่า บ่ บ่ต้องเฮ็ดดอก กูสิเฮ็ดเอง ลาวว่านะ ลาวว่าลาวเฮ็ดครัวข้อยเปื้อน ลาวสิจัดการเอง ข้อยก็เลย เอา โอเคย่า ตามใจเจ้าซะ อันใดเจ้ามีความสุข ข้อยก็ตามใจเจ้า